สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินตอนนี้เรามี ไลน์ ไอ ดี ตัวใหม่แล้วนะครับ อยู่ในลิงก์ด้านล่างนั้นนักลงทุนสามารถที่จะกดได้เลยนะครับผม วี ที Market ครับกับ PROMOTION ใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ WeTrade Interest WeTrade ครับเป็นโบรกเกอร์ที่มาจากประเทศอังกฤษนะครับมีใบรับรองเรียบร้อยแล้วก็ฟรี swap ด้วยสำหรับใครก็ตามที่อยากจะเทรดทองคำหรือว่า silver ฟรีทุกประเภทบัญชีเลยจริงๆนะครับ เอฟ เอ็กซ์ Pro ครับ Trade Like a Pro Broker ที่มีความใหญ่เป็นอันดับโลกนะครับใครที่สนใจการดำเนินการที่รวดเร็วส่งคำสั่งซื้อขายระดับ millisecond แบบนี้ก็ขอเรียนเชิญได้เลยครับ Forex for You ครับนักทุนชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้รับทันทีครับ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ XM เปิดบัญชีวันนี้รับวันฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนครับสรุปข่าวเช้ากับกระผมครูเปานะครับเราพานักลงทุนไปดูการเคลื่อนไหวของดัชนีในตลาด Wall Street คืนที่ผ่านมากันก่อนเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวสักครู่นะครับ ในส่วนของดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับปรับตัวปิดบวกไป ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวปิดบวกมากที่สุดเลยครับ หนึ่งจุด ห้าแปดเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกต่อเนื่องเป็นวันที่สองในวันพุธขณะที่ดัชนี NASDAQ พุ่งเกือบ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยได้รับปัจจัยหนุนจากแรงซื้อหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีและผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียนตลาดนิวยอร์กนะครับยังคงได้รับแรงหนุนจากผลประกอบการที่สดใสของบริษัทจดทะเบียนโดยล่าสุดแล้วบริษัท Netflix เปิดเผยกำไรต่อหุ้นในไตรมาสที่สองที่ระดับ สามจุดสอง ดอลลาร์สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ สองจุดเก้าสี่ ดอลลาร์และจำนวนสมาชิกที่จ่ายค่าบริการ Netflix ทั่วโลกนะครับลดลงเพียงแค่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น รายซึ่งน้อยกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะลดลงมากถึง สอง ล้านรายเลยทีเดียวผลประกอบการที่พุ่งขึ้นของ Netflix นะครับช่วยหนุนหุ้นบริษัทสตรีมมิ่งสื่อบันเทิงโดยหุ้น Netflix ทะยานขึ้น เจ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ Disney พุ่งขึ้น สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Paramount พุ่งขึ้น สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับนักทุนในส่วนของข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจนะครับทุกท่านล่าสุดที่มีการเปิดเผยขึ้นมาก็คือสมาคมนายธนาคารเพื่อการจำนองหรือว่า เอ็ม บี เอ ของสหรัฐรายงานจำนวนผู้ยื่นขอสินเชื่อเพื่อการจำนองลดลง หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่แล้วแต่ระดับต่ำสุดในรอบ ยี่สิบสอง ปีหรือว่านับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยได้รับผลกระทบจากเงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยเงินกู้จำนองที่ปรับตัวขึ้นทางด้านของสมาคมนายหน้าอสังหาริมทรัพย์แห่งชาตินะครับหรือว่า เอ็น เอ อาร์ เปิดเผยว่ายอดขายบ้านมือสองลดลง ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ ห้าจุดหนึ่งสอง ล้านยูนิตในเดือนมิถุนายนเมื่อเทียบแบบรายเดือนซึ่งเป็นระดับที่ต่ำที่สุดนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนครับและก็จะเป็นการปรับตัวลดลง ห้า เดือนต่อกันครับนักลงทุนครับนี่คือสถานการณ์ในตลาด Wall Street คืนที่ผ่านมานะครับต่อมาเราไปดูกันที่ราคาพลังงานกันครับนักลงทุนก็ปิดตัวเข้าสู่แดนลบไปนะครับสำหรับราคาพลังงานของเราไหนดูกราฟก่อนนะครับ ราคาของ ยู เอส Oil นะครับสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กปิดลบ หนึ่งจุดเก้าหก เหรียญหลังสต็อกน้ำมันดิบเบนซินสหรัฐพุ่งเกินคาดครับ การที่สต็อกน้ำมันดิบพุ่งมากกว่าคาดการณ์ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับนักลงทุนมันเป็นการบ่งชี้ถึงอุปสงค์ที่อ่อนแรงในสหรัฐนอกจากนี้นักลงทุนยังกังวลว่าการที่ธนาคารกลางหลายแห่งจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอาจจะส่งผลทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวลงและก็ส่งผลกระทบต่อความต้องการการใช้น้ำมันทางด้านของสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของรัฐบาลสหรัฐหรือว่า อี ไอ เอ เปิดเผยว่าสต็อกน้ำมันดิบเบนซินพุ่งขึ้น สามจุดห้า ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้วซึ่งมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเพียง สี่แสน บาร์เรลคุณโรเบิร์ต ยอร์เกอร์นักวิเคราะห์ด้านพลังงานจากบริษัทมิซูโฮะกล่าวว่าการพุ่งขึ้นของสต็อกน้ำมันเบนซินเป็นปัจจัยที่สร้างความกังวลให้กับตลาดโดยคาดว่าสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้ชาวอเมริกันใช้น้ำมันเบนซินน้อยลงก็คือราคาที่พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงโดยในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาราคาน้ำมันเบนซินที่สถานีพุ่งขึ้นถึง ห้า ดอลลาร์ต่อแกลลอนนะครับแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ข้อมูลของ อี ไอ เอ นะครับยังระบุด้วยว่าสต็อกน้ำมันดิบลดลง สี่แสน บาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้วขณะที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะลดลง สองแสน บาร์เรลส่วนสต็อกน้ำมันกลั่นซึ่งรวมไปถึง heating oil และก็น้ำมันดีเซลลดลง หนึ่งจุดสาม ล้านบาร์เรลขณะที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเพียง แปดแสน บาร์เรลนอกจากนี้บรรยากาศการซื้อขายในตลาดน้ำมันยังได้รับแรงกดดันจากความกังวลที่ว่าการที่ธนาคารกลางทั่วโลกพากันปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อนั้นอาจจะส่งผลให้เศรษฐกิจโลกชะลอตัวลงและก็ส่งผลกระทบต่อความต้องการการใช้น้ำมันสำหรับข่าวที่มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับท่อส่งน้ำมัน Nord Stream วันนะครับก็คือสื่อต่างประเทศรายงานโดยอ้างแหล่งข่าวว่ารัสเซียจะกลับมาส่งก๊าซธรรมชาติไปยังยุโรปผ่านทางท่อส่งก๊าซ Nord Stream วันอีกครั้งหลังจากเสร็จสิ้นการบำรุงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับมีความกังวลว่ารัสเซียจะไม่ยอมส่งก๊าซธรรมชาติให้กับยุโรปแม้ว่าเสร็จสิ้นการซ่อมบำรุงแล้วก็ตามครับ แหล่งข่าวเปิดเผยว่ารัสเซียจะกลับมาส่งก๊าซให้ อี ยู ตามปกตินะครับแต่ว่าจะเป็นระดับที่ต่ำกว่าเดิมอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันซึ่งเป็นระดับการส่งก๊าซเต็มศักยภาพของท่อส่งก๊าซดังกล่าวครับท่านี้นะครับท่อส่งก๊าซ Nord Stream วันเนี่ยซึ่งจัดส่งก๊าซมากกว่า หนึ่งในสาม ของรัสเซียให้แก่ยุโรปได้ทำการซ่อมบำรุงประจำปีตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม แล้วก็มีกำหนดเสร็จสิ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมครับทุกท่านปิดท้ายกันที่ข่าวสารของราคาทองคำนะครับผมก็มีการปรับตัวร่วงไปนะครับทุกท่านสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กนะครับปรับตัวร่วงไปนะฮะเข้าสู่แดนลบแต่ระดับต่ำสุดในรอบ สิบห้า เดือนในวันพุธเนื่องจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ยังคงเป็นปัจจัยกดดันตลาดครับ ทั้งนี้นะครับการแข็งค่าของดอลลาร์นั้นจะส่งผลทำให้สัญญาทองคำซึ่งถูกกำหนดราคาเป็นดอลลาร์นั้นมีราคาแพงขึ้นและก็ไม่น่าดึงดูดใจสำหรับนักลงทุนที่ถือครองสกุลอื่นๆครับนอกจากนี้นักลงทุนจะเทขายทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยแล้วก็เข้าไปซื้อสินทรัพย์เสี่ยงที่ให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าหลังจากตลาดหุ้นสหรัฐดีดตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งนักลงทุนยังจับตาการประชุมนโยบายของธนาคารกลางยุโรปในวันนี้นะครับขณะที่สื่อบางรายเนี่ยรายงานว่าทางด้านของ ECB หรือว่าธนาคารกลางยุโรปกำลังพิจารณาในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวันนี้ครับทุกท่าน และนี่ก็คือทั้งหมดที่เราจะคุยกันครับนักลงทุน สวัสดีครับ